มาครับมาครับ ขอเชิญทุกคนรับชมการต่อสู้ระหว่าง Sukuna vs Mahito ดวลกันด้วยการ์ดพลังแคมปัสเป่ายิงฉุบจำนวน 15 ใบ ยกที่ 1 เริ่ม มาฮิโตะนำ 1-0 ใบที่ 2 ชุบ มาฮิโตะนำอีกแล้ว 2-0 ใบที่ 3 ชุบ สุคุนะโต้กลับ ใบที่ 4 สุคุนะโต้กลับครับผม ใบที่ 5 มาฮิโตะออกกระดาษสุคุนะออกค้อน ต่อไป ใบที่ 6 ชุบ นี่สุคุนะออกโทจิ มาฮิโตะออกโนบาระ 3 เท่า ต่อไป ใบที่ 7 ชุบ อะไรเนี่ยใบที่ 7เสมอ ใบที่ 8 ยกที่ 8 เป็นยังไง ชุบ เสมอ ต่อไปใบที่ 9 ชุบ เสมออีกแล้ว ยกที่ 10 ชุบ อ้าว มาฮิโตะนำซะแล้วว่า มาฮิโตะออกโกโจปิดตา สุคุนะออกโกโจเปิดตา สุคุนะโดนทุบครับผม 4-3 เอาละ รอบที่ 11 ชุบ อ้าว เสมอ มาฮิโตะนำอยู่นะ 4-3 ทำไมท่านสุคุนะโดนมาฮิโตะนำแล้วเนี่ย เหลือแค่ 4 ใบเท่านั้น ใบที่ 11 เอ้ย ใบที่ 12 ชุบ สุคุนะตีตื้นมา 4 เท่า ใบที่ 12 เอ้ย 13 ชุบ สุคุนะนำ มาฮิโตะ 4 สุคุนะ 5 เหลืออีก 2 ใบเท่านั้น มาฮิโตะจะพลิกกลับมาได้ไหม 14 ชุบ มาฮิโตะพลิกกลับมาได้แล้ว ผมอยากจะบอกว่าการ์ดที่ผมวางเนี่ยคือผมสับไว้อย่างดีแล้วนะ ทุกอย่างยุติธรรม มาดูกันใบสุดท้ายเป็นใบตัดสินระหว่างสุคุนะกับมาฮิโตะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ชุบ มาฮิโตะเปิดก่อน กรรไกรสุคุนะ ตัวนี้คืออะไร กระดาษ โอเค การแข่งขันระหว่างสุคุนะ vs มาฮิโตะ มาฮิโตะชนะสุคุนะไป 6 แต้ม ต่อ 5 แต้ม